ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
อีกหนึ่งพระรองที่บทเด่นมากๆของปีนี้ ก็ต้องขอยกให้บทกงซ่างเจวี๋ยในซีรีส์เหนือเมฆาชะตาลิขิตที่รับบทโดยเฉิงเหล่ยเลยค่ะ ความเก่งกาจฉลาดล้ำ เย็นชาหน้านิ่ง เป็นที่หนึ่งในทุกทาง หล่อและเท่มาก บอกทีว่านี่ไม่ใช่บทพระเอกหรอกหรอ คือถ้าเขาไม่ประกาศมาว่าจางหลิงเฮ่อในบทกงจูอีเป็นพระเอก ยายเนี่ยมีสับสนน่ะ แล้วบทชงมาให้ดูเหมือนร้ายข่มพระเอกทุกทาง เหมือนจะคอยแย่งชิงตำแหน่งประมุขตระกูลกงกับพระเอกตลอด แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าพี่แกล้งแสดงละครเพื่อขัดเกลาให้พระเอกแข็งแกร่ง มีแอบสอนเคล็ดวิชา แบบไม่แสดงตัวให้พระเอกอีก เอาสิ ใจพี่มันใหญ่จริงๆ จะเชียร์พระเอกมายังไงนะคะ เจอแบบนี้เข้า มีแต่ต้องขยายห้องหัวใจ รับเธอไว้ทั้งสองคน หรือว่าจะหลายคนก็ไม่รู้แหละ เพราะว่าเรื่องเนี้ยผู้งานดีเต็มไปหมด อ้าวนอกเรื่องค่ะนอกเรื่อง มาด้านความรักของกงซ่างเจวี๋ยกันบ้าง คือเขาเป็นพระรองที่มีนางรองเป็นคู่ของตัวเอง ไม่ต้องไปแย่งนางเอกกับใคร แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้จบดีนะคะ เพราะว่าซ่างกวนเชียน นางรองของเราคือสายลับไร้หัวใจที่ร้ายใช่เล่นค่ะ กะจะมาล่อลวงให้ผู้รักแล้วหลอกใช้ แต่น้องพลาดมาก เพราะว่าคุณพระรองของเราร้ายกว่ามากนะจ๊ะ ถ้าเหมือนไม่สนใจน้องเชียนใดๆ ที่ไหนได้เผลอแป๊บเดียว ชวนน้องแช่น้ำด้วยกันเฉย งานแต่งไม่ต้องรอมันแล้ว ลึกซึ้งกันขนาดนี้ แต่ก็ยังซ่อนมีดไว้ข้างหลัง ระวังตัวกันตลอด สุดท้ายก็จบไม่สวยตามคาด ไม่จากตายแต่ก็ต้องจากเป็น ทิ้งให้คนดูอย่างเราขาดใจ ว่าเอ๊ะ หรือว่าเขาจะมีต่อภาค2จริงๆ เพราะว่าซีรีส์ทิ้งปมใหญ่ๆไว้หลายเรื่องเกิน เอาเป็นว่าจะมีหรือไม่มีภาค2ยายก็ไปพิมพ์ search ชื่อนะคะ เฉิงเหล่ยมาเรียบร้อย เพื่อตามไปเก็บผลงานอื่นๆของคุณเขา แล้วก็ไปเจอมินิซีรีส์เรื่องพักสลับลวงมาค่ะ สนุกมากๆไม่ผิดหวังเลย ยายมีรีวิวไว้ด้วยนะ ไปดูกันก่อนได้ สุดท้าย ยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย